ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้หนูดีอยู่กับน้องหนูหวานนะคะ แล้วก็เราสองคนอยู่กันที่ร้าน Goodsouls Kitchen สาขากรุงเทพค่ะ ตรงซอยสุขุมวิท ยี่สิบหก เลย
ใช่
ถ้าใครมาไม่ถูกก็ Google นะคะ ชื่อโรงเรียนหนูดีนะคะ โรงเรียนวานิสาสุขุมวิทก็คือตรงเนี้ยค่ะ อยู่ด้านหน้าของโรงเรียนเนาะ ด้านนอกเกตของโรงเรียนนะคะ แล้วก็อยู่ติดกับ
โชว์รูมกระเป๋าโนวานะคะบอปเลต้านะคะ <laughs> ดีมากกระเป๋าหนูก็เป็นวีแกนเนาะร้านนี้ก็เป็นวีแกนเหมือนกัน
ใช่ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่เป็นแบบแนว vegan plant-based หรือว่าอยากจะแบบอ่าไหนๆก็ไหนๆแล้วนี่กระเป๋าหนูใช่ไหม
ไอ้ไอ้เธอเอาอีกไปได้ไหม
นี่นะคะอันนี้นี่ไม่เป็นไร นี่คือกระเป๋าหนูหวานนะคะ ก็จะอยู่ร้านติดกันเลยเนาะ อยู่แบบรั้วแบบผนังเดียวกันเลยเนี่ยค่ะ
ช่องเดียวกันนะ <laughs> ใกล้มาก
ก็สามารถที่ใครที่จะมาแบบโชว์รูมกระเป๋านะคะ หรือว่าอยากมากินอาหาร vegan plant-based วันนี้ก็คือเราจะมา
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe ช่อง Noodee Brainworks และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับ
โชว์ให้ดู แต่ว่าอาจจะไม่ถึงขั้นว่าโชว์กิน เดี๋ยวนี้เขาเน้นโชว์กินกัน
จริงเหรอโอไม่ไหวอะ
เราไม่กล้าแต่ว่าจะมาโชว์ให้ดูว่าอาหารที่เป็น vegan plant-based คือมันอร่อย สวัสดีค่ะ
ลูกค้ามากันเยอะมากแหละ
อร่อยสักแค่ไหนลูกค้ามากันเยอะมากนะคะ เราก็ไลฟ์กันอยู่ในร้านเลยเนาะ มา เมนูอาหารร้าน Goodsouls Kitchen เนี่ย จริงๆเราก็คือว่าเขาก็คือจะไม่มีเนื้อสัตว์ นมวัวไข่ไก่ชีสเลย ทุกอย่างเป็นพืช หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่หน้าตาของอาหารก็คือดีมากๆเนาะแล้วก็เขาจะมีอยู่สองสาขาที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ และนี่คือสาขาที่สาม แต่เป็นสาขาแรกในกรุงเทพ
อืมจะบอกว่าในเมนูอ่ะมีเป็นแบบเบอร์เกอร์ชีสเนาะเพื่อนออกมาก็จะแบบเอ๊ะแต่ทำไมเป็นชีสเพราะเป็นวีแกนเอามันคือแบบวีแกนชีสทำจากอะไรอ่ะ
วันนี้เป็นไงมั่ง วีแกนชีสส่วนใหญ่จะทำจากพวกเม็ดมะม่วงหิมพานต์อะไรเงี้ยแล้วก็
คืออร่อยมาก
อร่อยใช่ไหมเหมือนใช่ไหม
มากจะบอกว่ากินทุกวันตั้งแต่เขาเปิด <laughs> กินทุกวัน
จริงเหรอจริงเหรอเอ้ยเราควรสั่งเนาะชวนสั่งเมนูที่มีชีส
อร่อยมาก
เออเดี๋ยวจะเอามาโชว์เดี๋ยวขอสั่งมาโชว์
ทุกอย่าง
แล้วก็วันนี้ที่เราเตรียมมาโชว์มีอะไรบ้างคะพี่หวาน
มีก๋วยเตี๋ยวเห็ดหอมปะใช่ไหม
ก๋วยเตี๋ยวใช่เนี่ยเป็น vegetable แบบ vegetable noodle นี่ดูสิ มันเหมือนเฝออะ
คือเห็ดหอมใช่ใช่แล้วแบบหอมน้ำเห็ดหอมมากเมื่อวานหนูกินคนเดียวหมดเกลี้ยงนะคะคือเป็นมื้อแรกตอน
จริงเหรอ หนูกินทั้งอันนี้ Oh my god
คือกินมื้อแรกตอนเที่ยง
ดู
แล้วก็อิ่มไปจนแบบสามทุ่ม
หนูกินตอนเที่ยงจริงป่ะแล้วหนูแล้วสามทุ่มหนูกินอะไรอีกไหมหรือไม่กินเลย
<laughs> น่าเกลียดมากเลย ก็ก็กินผลไม้กับโปรตีนเซสแอะ <laughs> หลับสบาย
เออที่นูเซส ใช่หลับสบายเลยใช่ไหมคือแล้วก็อันนี้หนูเป็นคนที่ย่อยเนื้อสัตว์ยากอยู่แล้วด้วย
ใช่ใช่ อืมใช่
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือดีมากๆ และเรานี่พูดถึงนูเซสแล้ว นี่เป็นสมูทตี้สตรอเบอรี่นูเซสนะคะ
ไม่เขียนดูคอมเมนต์
สามารถที่จะมาสั่งที่ร้านได้เลยเขาปั่นได้เลยนะคะอยากกินนูเซสปั่นมีทุกรสที่ร้านนี้อร่อยให้หนูให้หนูเป็นคนกินให้หนูเป็นคนกินแล้วเหม็น
อร่อยไหมอ่ะ ดูคอมเมนต์
นี่ก็จะมีนูเซสนะคะ แต่ว่าก็คือจะมากินเป็นเมนูปั่นที่นี่นะคะ จะมีสมูทตี้ต่างๆ ให้หนูลองชิมดู อันนี้เอามาเสิร์ฟหนูหวานนะคะ
จริงเหรอให้เราจิ้มก่อนเลยเหรอ
คำแรกของวันเลยใช่ไหมหนูยังไม่ได้กินอาหารเลยใช่ไหม
ยังแอบกินกาแฟไปนิดนึง
แอบกินกาแฟไปนิดนึง ที่นี่ก็กาแฟอร่อยมาก
อื
เป็นไงบ้าง
มอร่อยมากใส่กล้วย
จริงป่ะ ใส่กล้วย
กล้วยกับสตรอเบอรี่เข้ากันมากอ่ะ
เออ นี่โปรตีนนูเซสรสสตรอเบอรี่ก็คืออันนี้คือปั่นกับกล้วยแล้วมีมะพร้าวมามันมีรสมะพร้าวมาเขาโรยหน้ามา
คืออร่อยมาก อืม ไม่รู้สึกนะแต่หอมรู้แต่หอมคืออร่อยอร่อย
จริงเหรอ เฮ้ยจริงเหรอจริงเหรอต้องขอชิมหน่อย
คือ ชอบ
แล้วก็เราเป็นพี่น้องกันนะคะ ก็อาจจะมีการแชร์อาหารกันอย่าดราม่านะ แบบเราเป็นแบบพี่น้องเนาะมันก็แบบแชร์นู้นแชร์นี่อยู่ด้วยกันนะคะ
อยู่ด้วยกัน ไม่เป็นไรนะคะ
เพราะฉะนั้นถ้าติดถ้าเป็นโควิดก็เป็นทั้งคู่แล้ว
ไม่ใช่ ไม่ไม่เป็นไม่เป็น
แต่ไม่เป็นนะคะ
เก็บตัวมาก
เก็บตัวมาก พูดถึงกับอันนี้เป็นสมูทตี้แก้วใช่ไหมเขามี smoothie bowl วันนี้เรามีมาสองสีหนูอยากกินสีไหนมากกว่า
แอบชิมช็อกโกแลตไปแล้ว
อ่ะชิมช็อกโกแลตไปแล้วเหรอเป็นยังไงบ้าง
อร่อยมากนะคะแอบจิ้มไป
จริงปะวันนี้เรามีนี้ให้ดูเดี๋ยวเรามากินกันเนี่ย
จะเห็นไหมต้องดูในรูปตามหลังนะคะ
นี่เป็นสมูทตี้ bowl ช็อกโกแลตนะคะ อันนี้คือเป็นแบบฮอตฮิตมากในหมู่สาวๆ ที่ตลกมากคือหนูดิบอันนี้แล้วนี่เป็นสมูทตี้ mixed berry bowl หน้าตาแบบนี้
เห็นไหมอ่ะ
อันนี้ฮอตฮิตในหมู่คุณผู้ชายที่เป็นฝรั่งที่เชียงใหม่ตลกมากนี่เห็นเห็นเนาะ ดูดีหน้าตาดีมากอ่ะ เราจงมากินกันเถอะตามธรรมเนียมของ จุ๊บจุ๊บจุ๊บอันนี้คืออะไรคะกาแฟอันนี้ค่ะพี่หวาน
อันนี้คาราเมลมาคิอาโต้นะคะเป็น soy milk แล้วก็หวานน้อยเนาะคืออร่อยมากแต่หนูนะกินกาแฟไม่ได้จนกว่าจะกินอาหารเพราะเดี๋ยวจะปวดท้อง
จริงเหรอ อ่ะงั้นเรากินอาหารก่อน
ก็ต้องรอก่อน
อันนี้ก็เป็นคาปูชิโน่นมเป็นกะทินะคะ นมมะพร้าว
คือมันดีเอานมมะพร้าวเหรอ
นมมะพร้าวเขาเรียกว่าจริงๆก็คือ coconut คาปูชิโน่มันก็คือกะทินั่นแหละ
หนูเคยกินที่อิตาลีไม่ได้เรื่องเลยอะที่ไปพอเป็นนมมะพร้าวจำได้ไหมสั่งมาสองแก้วใหญ่แล้วกินไม่ได้แต่ที่นี่อร่อยนะคะ
เป็นเนี่ยเออใช่ จำได้ไหม แล้วแบบพวกนมมะพร้าวนมอัลมอนด์บางทีเราไปต่างประเทศนะสมัยที่เราอยู่อิตาลีไปสั่งแบบหน้าตาดีมากสั่งมา
แล้วคือถ้วยใหญ่มากแบบเสียดายตังค์มากเลยแต่นี่อ่ร่อย
ใช อันนี้อร่อยที่นี่อร่อย
ใช่ คือจะบอกว่าหนวานอะเมื่อวานมาทำนั่งทำมาหลบเก็บตัวทำปอเอกในกูโซ
อร่อยมาก ไหนเป็นยังไงบ้างคะ
<laughs> นั่งทำงานตอนบ่ายเนาะกินไป ถ้วยหนึ่งคืออิ่มมากเพราะแบบอิ่มไปนานมากแล้วอร่อยมากนะคะแล้วก็มีกลิ่นกาแฟหอมๆแบบเปิดเพลงเงี้ยคือเหมาะมากชอบมากนะคะร้านนี้
อืม
สิ่งสถิตเลยตอนนี้
เป็นร้านโปรดของเราเลย แล้วก็เราจีบเขาเนอะใช่ไหมเราอยู่เชียงใหม่หนูเป็นไงบ้างตอนไปกินร้านเขาที่เชียงใหม่
<laughs> โอ้ย เป็นปีเลยอะคือแบบขออ้อนวอนให้มาเป็นปีเลยนี่เพิ่งจะยอมมาดีใจมากคือแบบหนวานบอกเจ้าของบอกพี่ซินบอกว่าเป็นฝันที่เป็นจริงของหนวานนะคะเพราะว่าติดกับที่ทำงานหนวานก็คือร้านกูโซกินตลอดเวลา
ใช่แล้วก็ติดที่ทำงานดีด้วยก็คือใน complex นี้นะคะ เราเรียกว่าเป็นอะไรอะ community space แล้วกันเนาะข้างหน้าจะเป็น community space ก็คือเข้ามาปุ๊บ เจอร้านกระเป๋าหนูหวาน แล้วก็เจอร้าน Goodsouls Kitchen ซึ่งทั้งคู่อะเป็นวีแกนทั้งคู่เลย
ใช่ใช่
happy มันเหมือนจริงๆเหมือน vegan paradise เลยนะ
ลูกค้าก็แบบ มากัน ใช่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 
ใช่ไหมกระเป๋าหนังเขาก็ดีเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปไลฟ์ดูโชว์รูมเขาจริงๆเราควรจะแบบถือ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 มือถือเนี่ยแล้วก็เดินข้ามไปเลย
ถือ ได้พี่ถือนะหนูได้ของพี่ได้แบบเซลฟี่
เออใช่ ฉันพลีชีพใช่ไหม มาเราต้องมากินแล้วก็มีวันนี้มีอะไรอีกอ่ะมีอะไรหนูอยากจะเมาอีกอัปเดต
ก็เดี๋ยว คือคือคือจะบอกว่า มันอร่อยทุกเมนูจริงๆนะคะจะบ้าตายคือไม่อยากเชื่อเลยอย่างนั้นหนูกินแบบหนูกินแล้วชอบกินซ้ำๆเพราะว่าแบบ
หนูกินอะไรไปมั่ง เหมือนกัน
ติดใจมากโอเคสเต็ก
หนูกินอะไรมั่ง
สเต็กค่ะเห็ดอร่อยมาก
อ๋อทุกคนสั่งมาโชว์ไหมอะ
แล้วก็มีที่ที่กินไปแล้วเนาะแล้วก็มีฟลาเฟล
ในซอสมะเขือเทศ
อืม กับพีต้าคืออร่อยมากแบบซอสหอมมากซอสเป็นเป็นอะไรสักอย่างฉันไม่แน่ใจคืออร่อยมาก
อ๋อ ถามน้องดีกว่า
แล้วก็ คือกินหมดเลยอะแล้วก็แต่จะบอกว่าอาหาร
อืม
plant-based กินแล้วอิ่มสบายท้องมันจะไม่จุกเหมือนเนื้อสัตว์เนาะแล้วหนูนะช่วงหลังคือแบบคือไม่ได้กินเนื้อสัตว์มาสักพักแบบนานคือนานๆทีกินจะแบบไม่ค่อยกินแล้วนอกจากแบบมันมันแบบไปกับเพื่อนหรืออะไรเงี้ยอาจจะต้องกินบ้างแต่กินนิดเดียวแล้วแบบเหมือนร่างกายไม่รับแล้วอะของมันของทอดคือแบบกินแล้วปวดท้องเนี่ยคือรู้สึกเลยว่าเหมือนร่างกายมันปรับแล้วตอนนี้คือแบบพลังงานเยอะขึ้นเยอะมากตั้งแต่กิน
อืม อืม อืม
plant-based เนาะเพราะเหมือนถ้ากินเนื้อสัตว์เยอะเหมือนจะอืดแบบจะย่อยยากแล้วหนูเองเป็นคนอาหารย่อยยากอยู่แล้วนะคะก็มาเธอกินจริงๆเหรอเนี่ย
อืม กินไปแล้วอ่ะ
หนูให้มั่งนะ
หนูพูดสิหนูหนูพูดเลยพูดเยอะๆพูดเยอะๆแล้วไงต่อคะ
อร่อย ก็ ก็นั่นแหละค่ะอิ่มสบายท้องเนาะก็หลายคนที่ลองมากินก็น่าจะรู้แต่คือเราก็ไม่ได้ strict เนาะคือไม่จำเป็นว่าจะต้องกินแต่วีแกนกินแต่ plant-based คือกินอะไรที่รู้สึกว่า สะดวกใจสบายใจแล้วก็ว่าร่างกายเราต้องการอะไรเพราะหนูว่าร่างกายเราจะบอกเนาะว่าอะไรที่เหมาะกับเรา
จริง ใช่ นะคะแล้วก็สำคัญมากคือบางคนบอกเอ๊ะกินอาหารเน้นพืชแล้วแบบมันหนูจะเริ่มกินจานไหนให้หนูอืม
ใช่ ไม่กินไม่กินกินแล้วพูดไม่ได้
เขามีธรรมเนียมว่าเขาอะจะไม่กินโชว์ทุกคน
จริงเหรอ
ซึ่งดีมากเลยก็เป็นโอกาสของเราในการที่
กินแล้วหยุดไม่ได้ กินแล้วหยุดไม่ได้นะคะ
เราจะกิน คืออย่างนี้
มีอะไรเดี๋ยวก็บอกว่ามีอะไรที่เราชอบเผื่อคนที่มาลองจะได้บอกข้าวซอยข้าวซอย
ใช่ใช่นี่ไงเมนูเมนูเมนู
ข้าวซอยข้าวซอยอร่อยไหม
นี่ เมนูเขาจะเป็นแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นดิก็เลยพยายามจะเอาภาพอาหารมาโชว์ให้ดูเพราะว่าเขายังไม่ได้มีภาพอยู่ในเมนูเนาะ
ใช่
ในนี้มีอะไรที่หนูชอบบ้าง
แต่ภาพใน Facebook โอเคก็มีสเต็กชอบอืม ก๋วยเตี๋ยวชอบแล้วเพื่อนหนูกิน banana chocolate and banana pancake บอกอร่อยมาก
เออเราควรสั่ง
อืมแต่หนูน่ะไม่ค่อยเน้นเนาะแล้วก็เอ่อ ผัดไทยเอ่อส้มตำอร่อยคือไม่น่าเชื่อว่ามันวีแกนมันอร่อยจริงๆนะมันแบบมันหอมมากเลยงงมากเลย
เออส้มตำแบบนัวมากนะคะทุกคน
อืมอ๋อแล้วก็ชอบยำใบเมี่ยงนะคะคือยำใบชาแบบของไทยใหญ่คือชอบอยู่แล้วเนาะกินอยู่แล้ว
เราเรากินอยู่แล้วเพราะแม่บ้านเราเป็นไทยใหญ่เราตั้งชื่อว่ายำใบเมี่ยงสาวพม่านะคะ
แล้วก็ใช่ใช่ใช่แม่บ้าน ก็ ใช่คืออร่อยมากแล้วใหญ่มากคือจะบอกว่าจะบ้าไปคือวันวันก่อนเราเลิกงานมาสองทุ่มกว่าวันนั่งกินคนเดียวเงี้ยคือสองจานแล้วก็แบบสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คือหนอนเลิกเลิกเลิกงานแล้วมานั่งกินสองจานคือใหญ่แบบอิ่มแบบ ลุกไม่ได้จนสี่ทุ่มอะค่ะอิ่มมากมันเขาให้อาหารเยอะมากๆนะคะแล้วคือดีมากๆเนาะใจดีมากเลย่
ใช
มีอะไรอีกแล้วก็ฟลาเฟล
ฟลาเฟล
อันนี้ก็อร่อยค่ะฟลาเฟล in tomato sauce with garlic bread ก็คือเป็นเหมือนเขาบอกเขาทำซอสมะเขือเทศเองเนาะ
ใช่
คือคืออร่อยมากอันนี้ไม่ได้อวยอร่อยจริงๆ mushroom burger cheese burger
จริง นี่พูดถึง อันนี้เป็นอันนี้เป็นเอ่อ garlic bread ที่มีอะโวคาโดมาดูสิ ทุกคนน่ากินไหมอะว่าเราก็กินดีกว่า ระหว่างพี่หวานสักชิ้นไหมคะ ไม่งั้นนะพี่หวานก็จะโดนแย่งกินหมดเลย และนี่เป็นของทอดถ้าใครยังกินของทอดอยู่บ้างนะคะเดี๋ยวจะกินบ้างเวลามาร้านอาหารนี่คือปอเปี๊ยะทอด plant based เราต้องลุยแล้วค่ะเราลุย และบางคนบอกว่ากินอาหารพืชแล้วมันจะอิ่มไม่นาน จริงๆในความรู้สึกนี่คือมันเบาท้อง
เบาท้องแต่ว่าต้องกินแบบกินถั่ว
เบาท้อง ใช่
ใช่ไหมกินอะไรอีกอะ
กินถั่ว
ขาเห็ด
กินมันหวานกินขาเห็ด
มันหวานใช่ลูเซสคือคนที่แบบบอกว่าอิ่มไม่นานอาจจะเพราะกินแบบถ้าเป็นโปรตีนเกษตรอะไรเงี้ยมันจะแบบมันมันเป็นแป้งปะมันไม่ใช่โปรตีนเนาะ
อืม อืม มันเป็นโปรตีนเกษตรอะ เป็นโปรตีนแต่บางครั้งจะมาจากกลูเตน
อ่าบาง
หรือมาจากเป็น by-product ของถั่วเหลืองอะไรเงี้ยค่ะ
คนหลายคนก็แพ้กลูเตนนะคะนี่ก็ต้องระวังนะคะ
อืมใช่ เนาะ แล้วก็หนูลองกิน smoothie bowl ดูไหมว่าหนูชอบไหม อันนั้นกินได้อยู่นะ ส่วนตัวดีกินอันนี้นะคะ ที่เป็นอะโวคาโดนี่คืออร่อยมาก
อืม
อืม
หอมอ่ะ
เขาใส่บีทรูทด้วยอ่ะ
ใช่ไหม
อืม
ว่าแล้วเชียร์พี่น้องกันกินด้วยกันได้นะคะ
ก็แบ่งกันนะคะพี่น้องหนวานค่ะ สมมติคนอยากมามีคนถามทางมา ว่ามีคนถามว่าราคาแพงไหมครับ
ร้อยร้อยกว่าถึงสองร้อยกว่าเนาะ
คุณดิวรู้สึกว่าไม่แพง
ราคาปกติของของกรุงเทพ
ราคาปกติมาก แล้วก็จานใหญ่มากคือราคาเนี่ย
<laughs> จานใหญ่มาก
อาจจะเท่ากับหรือถูกกว่าร้านวีแกนอื่นๆ แต่ว่าจานใหญ่กว่ามากอันนี้คือแบบเราพยายามบอกเขาแล้วว่า
มาก มาก
ให้ทำจานเล็ก แต่เขาบอกว่า signature เขาคือจานใหญ่
เขาแบบอยากให้ตอบแทนลูกค้าอะไรเงี้ยนะ <laughs> เขาบอกให้เยอะมากคือเยอะมากแล้วหนูนะชอบสั่งหลายจานนะมากินที่นี่คือสั่งได้จานเดียวก็แบบแปลกเราไม่ไหวแล้วเงี้ย
อืม คนถามว่า มายังไงคะ มายากไหม
คือมารถไฟฟ้าพร้อมพงษ์นะคะแล้วก็ถ้าเดินเข้ามาก็แบบประมาณเก้าร้อยเมตรเนาะหรือถ้านั่งวินก็ได้หรือถ้าขับรถมาก็มีที่จอดนะคะ
อืม
อ่า หรือหรือก็ก็ก็หาโรงเรียนวนิสาก็ได้บอบอเลต้าแบ็กโชว์รูมก็ได้หรือกูโซก็ได้ใช่ไหมใช่ใช่อยู่ในซอย
อืม Good Soul Kitchen มีคนถามว่าคุณดีถนัดซ้ายเหรอคะ
ยี่สิบหก
ไม่ใช่ค่ะ กล้องมันเป็นกล้อง เป็นกล้องเขาเรียกว่าอะไร
กินจริงจังนะ
กล้อง reverse ทำไมดีกินจริงจังขนาดเนี้ย
เธอเหลือให้ฉันด้วยนะ
เอาขอโทษขอโทษนี่ไงเหลือให้เหลือให้
ต้องอะไร
แล้วก็ มี หวาน
จ้ะ
ถามว่าหนูได้ลองกิน plant based มาสักพักแล้วค่ะ
โอ้นาน
หนูรู้คือหวานก็ไม่ได้แบบเลิกเนื้อหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์บีก็ไม่ได้เลิกหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าไปเจอเพื่อนหรืออะไรมันไม่สะดวก เราก็กินคือเราไม่ใช่เราเป็นสาย chill มากๆเลย แต่ว่าถ้าเลือกได้จะกินอาหารอย่างนี้
ใช่
ถ้าเลือกได้นะ
ใช่
แต่ว่าชีวิตมันก็ไม่ได้มีตัวเลือกแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ดั่งใจตลอดเวลา
ใช่ ใช่
ทำไมถ้าเลือกได้หนูถึงเลือกกินอาหาร plant based
คือดูว่าแบบสบายใจด้วยเนาะเพราะเราเองก็คือไม่อยากอุ๊ยทำตัวแบบอุ๊ยเป็นแบบนางฟ้าอะไรเงี้ยแต่พวกเราก็เหมือนก็รักสัตว์เนาะแล้วก็รู้สึกว่าถ้ามีอะไรที่มันทดแทนได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องไปฆ่าสัตว์เนี่ยเราก็ยินดีแล้วจริงๆมันก็ไม่ได้ยากนะคะแล้วมันก็ไม่ได้ต้องเสียความอร่อยเนาะคืออาหาร plant-based อร่อยก็เยอะมากแล้วนวันเองอะรู้สึกว่าร่างกายตัวเองเนี่ยเหมาะมากกว่าคือหนูไม่ค่อยถนัดเนื้ออะไรเหมือนกินแล้วจะย่อยยากปวดท้องท้องอืดอะไรเงี้ย
อืม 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 จริง
ก็เลยเหมือนดูแล้วเราอะเริ่มจริงๆเริ่มมาสนใจอาหารสุขภาพตั้งแต่ตอนอายุสิบแปดมาตอนอยู่อเมริกา
เราเริ่มกันนานมากนะหวาน
ใช่นานมากค่ะแบบก็ไม่นานมากขนาดนั้นพี่เราก็ยังไม่ได้อายุมากขนาดนั้น
เอาไม่ค่ะไม่นานมากประมาณยี่สิบปีไม่นานมากจริงๆค่ะเพิ่งเรียนจบกันมาประมาณยี่สิบ
คือตอนนั้น
<laughs> น่ากลัวมาก
<laughs> แต่จำได้ว่าตอนนั้นเหมือนไปเจอพยาบาลคนหนึ่งซึ่งเหมือนเขาสอนเรื่องการทำอาหารอะไรเงี้ยพี่กิ่งเราก็อยู่บ้านเดียวกันตอนนั้นเนาะที่อเมริกาก็เลยแบบ
อืม อืม อืม
ทำแล้วรู้สึกรู้สึกเลยว่าร่างกาย สบายว่าแบบ
ใช่
กินแบบแล้วเขาก็จะบอกว่ากินอาหารสดเท่าไหร่ใช่ไหมผักผลไม้ข้าวกล้องคือเหมือนเราก็รู้สึกว่าเอ้ยจริงด้วยเนาะแบบทุกอย่างที่เรารู้สึกที่เราที่เราทำอ่ะมันขึ้นอยู่กับอาหารเยอะมาก
อืม ใช่ ใช่
ใช่แล้วพวกเราอะเรียนกันเยอะเรียนกันหนักแบบเป็นเนิร์ดทั้งคู่ <laughs> ก็จะแบบ
อืม
อ่านหนังสือเสาร์อาทิตย์อ่านหนังสือเยอะเนาะคือถ้ามันจะง่วงมากถ้ากินอาหารแบบเนื้อสัตว์ที่หนักเนาะตอนเช้า
ใช่ ถ้ากินเนื้อกินชีสกินอะไรเงี้ยเราจะท่องหนังสือหลายชั่วโมงไม่ได้อืม
ใช่ ใช่มันจะแบบโฟกัสเลยแต่ว่าพอกินโอเค plant-based เนี่ยก็รู้สึกว่าเออแบบร่างกายเหมือนเหมือนย่อยง่ายขึ้นแล้วก็เบาตัวอันนี้ก็เหมือนก็กินกันมาเรื่อยๆเนาะลองผิดลองถูกหานู่นหานี่กันมาแล้วก็ทำกันเองก็ง่ายด้วยเพราะว่าบางทีเราก็ไม่ค่อยมีเวลาอีกช่วงนี้หนูก็เองก็แบบ
อืม
อบมันหวานไว้ในตู้เย็นเงี้ยสะดวกมากคือแบบไม่มีเวลางานยุ่งมากทั้งงานงานบอมเลต้าแล้วก็ทำปอเอกนะคะก็จะแบบหยิบมันหวานมาชงนูเทสกินอ่ะแล้วก็อิ่มสบายท้องเลยต่อเนาะ
สะดวกมาก เหรอคะทำไมถึงชอบนูเซสตีโปรตีนล่ะคะ
ก็
หนูเป็น เอฟซีรสไหนเฮ้ยหนูเป็นเอฟ
ย่อยง่ายเอฟ ซีเอฟ ซี
ซี สองรสนี้นี่
ใช่ใช่ เอฟ ซี ชาเขียว เอฟ ซี สตรอเบอรี่แล้วก็ชัย turmeric
เอ
อะไรอีก
อ หนูชอบช็อกโกแลตหนูชอบนะ
อีกรสนึงอ่ะ อ่ะช็อกโกแลตชอบแต่ช็อกโกแลตต้องไม่ปั่นช็อกโกแลตปั่นเราไม่ค่อยชอบเราชอบปั่นพวกอย่างนี้ปั่นกับผลไม้
ชอบใช่ไหม เออ ช็อกโกแลตปั่นกับปั่นกับผลไม้ไม่ค่อยชอบนะใช่ไหม
อืม
แล้วก็
มีคนถามมีคนถามว่า
มีคนถามว่า
อาหารจานใหญ่มากค่ะถ้าทานไม่หมดเอากลับได้ไหมคะเอากลับได้นะคะ
เอากลับได้ค่ะเราสนับสนุนให้เอากลับ
เอาปิ่นโตมาเองก็ได้
หนูดีนะนะไม่เอาปิ่นโตมาเลยเพราะว่าวันนี้ดีก็ถือปิ่นโตมาแต่ทำไมมันไม่อยู่ตรงเนี้ยแต่ให้ดูนี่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 คือนี่คือกระเป๋าพี่หวานเนี่ยค่ะเอากล่อง
<laughs> อยู่พี่เอาไปห้องหวานปะ
Tupperware อย่างเงี้ยมาค่ะ นี่คือสาวสวยสาวสวยเขาพกกล่องพลาสติกกันเหรอคะ
แต่ว่ามันเป็น reuse นะ
เป็น reuse ถูกต้องค่ะ
แล้วกล่องแก้วแก้วก็มีเป็นแก้วก็มีแต่มันหนักนะคะเลยไม่ค่อยเอาลงมาออฟฟิศ
พกกล่องพลาสติกเนี่ยดีสุดเวลาเดินทาง
ใช่แล้วมีผลไม้ด้วยเห็นไหมฉันมีผลไม้แต่จะปอกผลไม้ลงมาออฟฟิศทุกวันนะคะ
อ่า เขาจะมาเวลาเขาลงมาทำงานเนี่ยเขาก็จะมีของแบบว่าร่วมแล้วก็ถ้าใครอยากเอากินกาแฟกับเอากาแฟเย็นกลับบ้านเอาแบบนี้มานี่ของพี่หวานพี่หวานคะนี่มัน
มันเตรียมทุกอย่าง
เย็นมากเลยนะคะ
กินน้ำเยอะนะคะแต่ออฟฟิศหน่วยเป็นสวรรค์มากเลยค่ะเพราะมีตู้เย็นมีหม้ออะไรนะหม้อทอดไร้น้ำมันคือแบบมีอาหารเยอะมากทุกคนอิ่มมีความสุขตั้งใจทำงาน
มาทอดอะไรน้ำมัน ใช่ Delivery หรือยังคะยังค่ะรออีกสักอาทิตย์หนึ่งค่ะอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งเพราะว่าตอนนี้เนี่ยร้านจริงๆร้านเนี่ยที่กรุงเทพเพิ่งเปิดแบบเพิ่งเปิดเมื่อวันที่แปดยังไม่ถึงสองอาทิตย์เลยมั้งถึงมะวันที่แปดน่าจะถึงถึงเกือบถึงเนาะอ่ะพี่หวานอยากกินละพี่หวานอยากกินละค่ะ
นั่นแหละค่ะ Deliver ในกรุงเทพยัง สองอาทิตย์ถึงไหม ไม่กินตอนนี้ต้องไลฟ์ก่อน
อ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวได้กินเดี๋ยวกินเดี๋ยวกินเดี๋ยวให้กินละเนาะงั้นเราก็ประมาณนี้ละก็อยากเชิญชวนทุกคนนะคะว่าให้มาที่ตรงนี้นะเป็นมีพี่เอ๋ผู้จัดการดีบอกว่าให้ตั้งชื่อนี้ว่าอะไรอะ Vanessa Place แบบเหมือน Anne's Place เนี่ยคุณแอนทองประสมมี Anne's Place เนี่ยแล้วเป็น Vanessa School แล้วข้างหน้าก็เป็น Vanessa Place
อ่าหมอ community แล้วเวโรนิก้าไปไหนอ่ะ
เหมือนเหมือน community Vanessa ไงเอาแบบงั้นปล่อยยิงฉุบไงมาปล่อยยิงฉุบกันใครแพ้ใครใครใครชนะได้ หนึ่งสองสาม ทุเรศมาก
เธอรักฉันจะต้องให้ฉันเธอต้องยอม
ฉันค่ะอุบาทแล้วฉันฉันเวลาเวลาเวลาดีเล่นกับพี่โพอย่างเงี้ย ความรักชนะทุกสิ่งค่ะพี่โพ
ขอบคุณค่ะเป็นเวโรนิก้าเพลสนะคะ
เวโรนิก้าเพลสเอาเอาเอาวาเนสซ่าสกูลกับเวโรนิก้าเพลสไร้สาระมากค่ะรับไม่ได้ค่ะอืม
ไร้สาระจังเลยพี่หนูดีเนี่ย โอเคก็มีอะไรอีกที่พี่ชอบแล้วคนเขาได้มาลองเธอ
นั่นแหละค่ะ ก็ แนะนำว่าโอ้ยแนะนำว่าให้ลองหลายอย่างมากๆคือเขาจะในหมวดแพนเค้กคือเขาจะแบ่งออกเป็นหมวดแล้วก็จะมีหมวดข้าวหมวดข้าวเขามีข้าวหน้าเห็ด
พูดเยอะจังเลย โอ้โอ้ เทมเป้เทมเป้อร่อยมากเทมเป้ผัดขิงแต่เขาทำเทมเป้เองนะคะจากถั่วออร์แกนิกด้วย
เทมเป้ ใช่ non จี
คือดีมากกินแล้วแล้วก็กะเพราเห็ดอร่อยมากกะเพราเห็ดเขาคั่วกะเพราขาเห็ดเขาเหมือนคั่วมันจะไม่
เอ็มโอ จริงๆอร่อยทุกอย่างเลยนะ อ๋อกะเพราขาเห็ดใช่ไหม
ใช่คือมันแปลกมากมันจะคั่วจนแห้งอะแต่มันจะไม่ได้แบบมันจะไม่ได้แฉะใช่ใช่คือหนูก็ไม่ได้ expect มาถึงว่าเอ๊ะทำไมเป็นอย่างนั้นแต่พอกิน
ไม่แฉะ ไม่แฉะอืม
แบบถ้าไม่ต้องกินข้าวแล้วคือจานใหญ่มากแบบ
ใช่
อร่อยมาก
หวานสังเกตไหมหนูดูตัวใหญ่มากเพราะพี่ดีอะถอยมาข้างหลัง
พี่ทำอย่างนี้ทุกคนชอบนึกว่าหนูตัวใหญ่อะหนูไม่ตัวใหญ่นะแต่เทียบกับพี่หนูดีแล้วแบบ
นิดหนึ่งไม่มันอาจจะมี angle ไงแบบสมมติอย่างนี้ใช่ไหมดูตัวใหญ่มากเลยหนูหวานดูสินี่หนูดูตัวเล็กละ
น่ารัก
ไร้สาระค่ะคุยเรื่องสาระอีกนิดนึงนะคะ
โอเคลูกค้าบอกว่าเมื่อวานแวะไปทานที่ร้านสั่งเบอร์เกอร์เห็ดจานใหญ่อร่อยมากค่ะเย่ใช่ไหมคะอร่อยเนาะ
ก็ จานจะใหญ่มากที่นี่คือขอบอกเลยว่าถ้าใครอยากจะชวนผู้ชายมากินน่ะก็คือผู้ชายก็คือจะอิ่มแต่ว่าต้องขอให้สั่งพวกแบบสเต็กเบอร์เกอร์ฟลาเฟลผู้ใหญ่ผู้ชายอิ่ม
อืมแต่ แต่สเต็กหนูก็กินหมดนะเบอร์เกอร์หนูก็กินหมด
ใช่น่ากลัวไหม
แต่กินแต่หนูไม่ค่อยกินหนูไม่กินข้าวเช้าเนาะหนูก็จะแบบกินผลไม้ตอนเช้าแล้วก็แบบตอนเที่ยงก็จัดเต็มคืออร่อยมากมาอร่อยจริงๆนะคะคือตกใจกับแบบคือคนชอบนึกว่า
เออ แบบเต็มเลย
plant-based จะต้องแบบไม่ได้เรื่องอะไรเงี้ยจริงๆไม่เลยคืออร่อย
เป็นอาหารเศร้าๆคนชอบคิดว่า plant-based เป็นอาหารเศร้าๆไม่เศร้า
ใช่ใช่เอาไม่ไม่คืออร่อยมากหนูนะติดมากตอนนี้คือแบบมาแล้วแบบทุกวันก็จะมาแล้วค่ะมากิน
ใช่ค่ะ แล้วก็ที่นี่เขาจะมีอาหารที่ทอดกับไม่ทอดคือน้ำมันกับไม่น้ำมันคุณก็เลือกเอาเพราะว่าเขาอะเนื่องจากเป็นร้านอาหารตอนแรกเขาจะถอดเมนูทอดน้ำมันออกหมดเลยนะ
อื ม เนาะ
ซึ่งแบบเหมือนเขาจะถอดเมนูแบบจะใช้หม้อทอดไร้น้ำมันแต่อันนี้ก็ทอดทอดน้ำมันจริงๆหนูดีถือว่ามันเป็นโอกาสแค่แบบเดือนละครั้งสองครั้งที่หนูดีจะได้มากินอะไรทอดบ้างทอดกรอบๆที่ทอด
ใช่ใช่
deep fry อะไรเงี้ยคือ
แต่ก็ไม่ได้แย่นะหนูกินที่นี่หนูก็ไม่ได้ปวดท้องอะไรมากนะ
เออ ใช่คือเขาทำดีมากนะคะ ก็เลยคิดว่าถ้าคุณอยากกินเมนูทอดเป็นคนชอบของทอดเขามีให้ เพราะถือว่ามันก็ได้อร่อยเนาะ
ใช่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 แล้วแต่
แล้วก็ถ้าใครมีเพื่อนที่เป็นวีแกนนะคะ ก็ฝากไปบอกเพื่อนๆด้วยนะคะ ว่าเพื่อนๆมากินได้แล้ว
กูโซมีแล้วไลน์แมน
หามี อ๋อ Good Soul มีแล้วเหรอคะอ๋อมีแล้วค่ะ สามารถเข้าไปดูได้นะคะ Goodsouls Kitchen เขาเข้ามาตอบเองเลยตายแล้วร้านอาหารเขามาตอบเอง
ก็บอกว่า ต้อง search ไลน์แมนคำว่า Goodsouls Kitchen สุขุมวิทยี่สิบหกนะคะมีแล้วนะคะ
มี Delivery แล้วนะคะ Goodsouls Kitchen สุขุมวิทยี่สิบหก ค่ะ ก็เปิด Delivery สิบเอ็ดโมงเช้าถึงไม่เกินสามทุ่ม
เหรอ
อืม
ครัวปิดสามทุ่ม
ครัวปิดจริงๆแล้วว่าออเดอร์สุดท้ายน่าจะสักสองทุ่มเพราะว่าสามทุ่มก็จะได้เก็บครัว
เหรอ
นี่พูดแบบอดีตเด็กเสิร์ฟไง อดีตเด็กจะบอกว่าทุกคนเราเราสองคนเคยเนี่ยก่อนจากกัน
<laughs>
เราต้องมาเล่าประสบการณ์เด็กเสิร์ฟเรานิดนึงเราสองคนเคยเป็นสาวเสิร์ฟในร้านอาหารไทยที่อเมริกานะคะ
happy โอเคโอเคที่อเมริกา ชอบมาก
ร้าน Siri Chef Secret
ใช่ใช่
แล้วพี่หวานมี
พี่น้อยเจ้าของร้าน
วีรกรรม
วีรกรรมเยอะมาก
วีรกรรมเปิดไวน์เอาขอวีรกรรมที่พีคที่สุดของหนูอ่ะ
คือแบบร้านเนี้ยเป็น คุณลุงเป็นเพื่อนคุณ
เป็นเป็นคุณลุงของเพื่อนเป็นลุงของเพื่อน
เขาเรียกนะเป็นลุงของเพื่อนเราใช่ใช่ก็ก็ก็ไปไปทำแล้วสนุกมากคือแบบเป็นความฝันของหวานหนึ่งอันก็คือไปเรียนอเมริกาต้องได้เป็นเด็กเสิร์ฟในร้านอาหารไทย
สนุกเนาะ ถูกความความฝันอันสูงสุดมาก
คือดีมาก ไม่ไม่สูงสุดแต่แต่หนึ่งหนึ่งในความฝัน
เด็กสมัยนี้เขาฝันเป็นแบบแบล็คพิงค์แบบลิซ่าแบล็คพิงค์อะไรอย่างเงี้ยอ่ะเป็นเด็กเสิร์ฟแล้วเป็นไงบ้าง
แล้วก็ แล้วก็แบบเหมือนคือสนุกมากเลยมากๆแล้วก็แบบ
มาก ได้ตังค์เยอะนะคุณ
ได้ตังค์ได้ตังค์แบบแต่เป็นแบบแล้วทิปเป็นแบบแบงค์ห้าแบงค์หนึ่งคือเราจะแบบเงินเยอะแต่เป็นเหรียญหนึ่งเหรียญแบบ
เป๋าตังค์ปิดไม่ได้อะจำได้ปะ ครั้งหนึ่ง
<laughs> แล้วก็แบบแล้วก็พอเลิกงานสามทุ่มพ่อพ่อครัวทำอาหารให้กินทุกคนโอ้กินกันมีความสุขมากจะได้มาอ้วนในช่วงนั้นนะ
ใช
โอ้ happy มากแล้วก็หนวานก็เหมือนต้องเปิดไวน์ก็แบบกินเหล้าอะไรไม่ค่อยเป็นแล้วก็แบบแล้วเหมือนลูกค้าสั่งก็ไปเห็นแบบไวน์บนบนบนชั้นไงก็เลยเปิดไปแล้วเจ้าของตกใจมากว่าหนวานนั้นเป็นคนที่พี่เก็บมาหลายปีมากแบบ
่ คือชื่อยี่ห้อมันเดียวกันแต่มันคนละรุ่นอะไรเงี้ย
ชื่อมันได้แต่ว่ามันคนละรุ่นคือไม่รู้เรื่องอะไรเลยคือสงสารเขามากโอ้ยหักเงินหนูก็ได้นะคะว่าโอ้ยหนวานจ่ายไม่ไหวหรอก <laughs> เขาก็เลยเหมือนแบบเปิดเลี้ยงแบบเชฟเปิดเลี้ยงอะไรในร้านคือรู้สึกผิดมากนะตอนนั้น
หน้าหน้าเขาเซ็งมากอะหน้าเจ้าของร้านคือเซ็งมาก
น่าแต่เขาน่ารักมากเจ้าของร้านน่ารักมากเลยค่ะใช่
นางก็แบบได้กินไวน์แพงในวันที่ไม่ได้มีตั้งความตั้งใจจะกินไวน์แพง
ไม่ คือเกือบเสิร์ฟลูกค้าโชคดีไม่เสิร์ฟเพราะแบบราคาคนละเรื่องกับที่เขาสั่งเนาะ
น่ากลัวมากแล้วหนูมันอยู่สูงด้วยอะคือไอ้ขวดเนี้ยมันอยู่สูงมากจำได้ป่าวว่าหนูมันแบบว่าตะเกียกตะกายขึ้นไปเอาไอ้ขวดแพงอะตลกมาก
นั่นแหละค่ะก็แบบ รู้สึกอุ้ยมีเยอะแยะวีรกรรมเราสนุกจะตายทำอ่ะใช่
เสลอมาก <laughs> มีอะไรอีกแล้วแบบแต่แบบเป็นเด็กเสิร์ฟมันดีจะย้ำตลอดนะว่าถ้าใครมีลูกอยู่เมืองนอกอะแม้กระทั่งเมืองไทยช่วงวัยรุ่นควรเป็นเด็กเสิร์ฟในร้านอาหารเพราะมันสร้าง
ใช่
character มากนะมันทำให้เราแบบ
อืม
ทนแรงเสียดทานได้เยอะมากแล้วเหนื่อยนะจริงๆเวลายกอะ
ใช่
แขนล้าเลยนะคะ
แต่แม่เราจะเป็นพวกแบบชอบลูกให้ลูกอึดเนาะจำได้ไหมที่เราต้อง take off ปีหนึ่ง
ใช
หลัง high school นะคะไปหนไปเรียนไป
่
intern เขาเรียกว่านะเป็น
เหมือนไปฝึกงานเนาะ
apprenticeship ที่โรงแรมโอเรียนเต็ลอยู่หกเดือนเนาะ
ที่โอแฮปเราต่างคนต่างไปฝึกที่โอแฮปหกเดือน
ใช่โอ แล้วก็แบบเป็นแบบไปไปฝึกแผนกแม่บ้านอะไรเงี้ยคือแบบไปขัดห้องน้ำทำความสะอาดแต่มันดีมากเลยนะเหมือนแม่บอกว่าต้องต้องรู้ว่าคนที่เขาทำงานอย่างเงี้ยเขารู้สึกยังไงแล้วก็
ในระดับที่แบบ เกือบจะล่างสุดอะเกือบจะล่างสุด
เหมือนแบบ เราคนไม่ได้ให้เกียรติเขาอะไรเงี้ยแม่บอกว่าไม่อยากให้เราเหมือนแบบมาเริ่มตั้งแต่แบบมาปุ๊บเป็นผู้บริหารเลยมันก็ไม่ได้เนาะคือต้องต้องรู้งานทุกระดับเลยแล้วก็ต้องให้เกียรติทุกคนเรากลับไปโอเรียนเต็ลตอนนี้คือแบบถ้าพี่แม่บ้านบางคนยังอยู่โอ้สวัสดีค่ะอะไรเงี้ยวันเดี๋ยวดีนู่นนี่
อืม ใช่
คือมันดีมากหนองเคยแบบไปไปขัดตรงกระจกของแบมบูบาร์ตอนนั้นเป็นแบบชุดแม่บ้านคือเพื่อนแม่เดินผ่านแล้วแบบหนูหวานมาทำอะไรลูกอะไรเงี้ยเพราะแบบมาฝึกงาน
เออ หนูมาเป็นแม่บ้านโรงแรม
คือหนูว่าดีนะเหมือนให้เด็กเขารู้จ้ว่าแบบมันต้องมาเหมือนเขาก็ต้องให้เกียรติทุก
ใช่
คือเหมือนคนทุกทุกอาชีพคือมีคุณค่าเหมือนกันเนาะไม่อยากคิดว่าแบบโอ๊ยคนไหนดีกว่าคนไหนไม่ดีกว่าอะไรเงี้ย
ใช่ จริงจริงจริงอันนี้สำคัญมาก
รู้สึกพ่อแม่บางคนเดี๋ยวนี้แบบ spoil ลูกอะรู้สึกว่าแบบลูกต้องได้ต้องแบบทุกคนต้องดูแลจริงๆหรือว่าเด็กอะต้องดูแลคนอื่นใช่ไหมนี่ไม่ได้เกี่ยวอะไรเรื่องเดียวเมาส์มอย
จริง จริงจริง ไม่ได้เกี่ยวกับอาหารเลยค่ะแล้วควรจะสวัสดีค่ะคุณหนูดีนวลคุณน้องฟ้าจะบอกว่าสวัสดีค่ะสวัสดีทุกๆคนนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เนี่ยเราก็เป็นความรู้กรุบกริบถ้าใครอยากได้มีคนจริงๆมีคนมาถามเยอะมากนะอยากให้เราแชร์ประสบการณ์ตอนที่เรียนอยู่อเมริกา
เมาส์มอย
โอ้เราก็มีหลายอย่างมากเราควรเนาะ
โอ้ยชอบดีบอกก่อนลืมแล้วนะ
เออใช่ต้องต้องรีบคุยก่อนที่แบบว่า <laughs> สมองมันจำไม่ได้แล้วอะไรจริงๆตอนนี้พนึกย้อนกลับไปบางบางอันก็จำไม่ได้แล้วนะมาดูภาพแบบเอ้าเราเคยทำเราทำอะไรแปลกๆกันบ้างอ่ะเราไปเราไปกางเต็นท์ในป่า
กันแต่คือรู้สึกว่าเป็นอะไรที่แบบ outdoor เยอะมากเพราะเรียนแมริแลนด์
อืม
เสียงดังไหมอะปั่นสมูทตี้กันอยู่นะ
คือตอนนี้ร้านคึกคักมากเดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องให้ดูเดี๋ยว
กี่โต๊ะเนี่ยใช่ก็มีอะไรก็แบบได้ไป outdoor เนาะไปแบบเกือบทุกอาทิตย์เลยจะได้ไป
เออ
พายคายักคานู
คายักในทะเลกันดู
เต็นท์แล้วก็ต้องห้ามเอาห้ามเอาขนมไปไว้ในเต็นท์เพราะเดี๋ยวหมีจะตามกลิ่นขนมอะไรเงี้ยจำได้ไหม
ใช่ ใช่ ห้ามเอาห้ามเอาแอลกอฮอล์ไปแล้วตลกมากเราไปไปเหมือนจะไปกางเต็นท์หนแรกกันหนูดีก็เอาไวน์เอาไวน์แดงไม่รู้
เพื่อนเยอรมันเอาไปด้วย
เพื่อนเยอรมันเอาไปแล้วเราก็เอาไปเพื่อนเยอรมันอะคือเอาเหล้าไปแต่เราอะเอาไวน์ไปแต่ของเราอะโดนจับได้เพราะว่าเขาเขียนว่าห้ามเอาแอลกอฮอล์ไปแต่ด้วยความเด็กมหาลัยเรารู้สึกไวน์ไม่ใช่แอลกอฮอล์แอลกอฮอล์คือเบียร์กับเหล้าอะไรเงี้ยก็จะเอาไวน์ไปกะแบบฉันจะไปเปิดในเต็นท์ริมริมหน้าผาอะไรเงี้ยปรากฏว่าริมถ้ำริมถ้ำเราไปค้างกันในถ้ำปรากฏว่าเอาไปก็คือโดนยึดแต่เพื่อนเยอะเพราะว่าเราเช็คอินของแต่เพื่อนเยอรมันเลวร้ายมากไอ้นั่นมันนกหรูมันก็แบบแอบสุกไปไปถึงนู่นก็แบบมีเหล้าออกมาอะไรเงี้ยคือแบบประสบการณ์อะไรก็ไม่รู้บ้าๆบอๆพี่หนวานนั่งวิปัสสนาด้วยไหมคะพี่หนวานมีความตั้งใจพี่หนวานคะ
แอบ ใช่ใช่ใช่ พี่หนวน
เมื่อเช้าฉันนั่งแล้วนะยะ
จริงเหรอ
เพราะแต่ที่ว่าจิกน้อง
พี่หนวน <laughs> พี่หนวนเคยไปปฏิบัติธรรมสิบวันค่ะแล้วก็ยังไม่มีบุญได้ไปอีกรอบเลยนะคะแต่ก็พยายามจะไปอยู่นะคะ
แต่ก็ตั้งใจไว้อยู่นะเดี๋ยวถ้าเกิดไปได้
ตั้งใจจะไปปีนี้ถ้าไม่มีโควิดอะได้ไปแล้ว
ไปปีนี้แหละเดี๋ยวปีนี้หาโอกาสไปสิบวัน
น่าจะได้ใช่ไหมว่าเขาจะเปิดไหมเพราะมันมีเรื่อง
ให้จบปริญญาเอกก่อนเถอะ
อ๋อ
แต่ให้พี่หวานเขาจบปริญญาเอกก่อนค่ะเพราะว่าถ้าไปสิบวันอะเอาเหรองั้นเดี๋ยวหาหาเวลาสิบวัน
จะไปเอกปีหน้านะ เดี๋ยวเดี๋ยวส่งงานบางอันไปแล้วเดี๋ยวแบบคือถ้าเขาเปิดหนูก็อยากไปเลยนะคะจริงๆก็เคลียร์งานเคลียร์อะไรแต่ว่า
ใช่
ใช่แต่
พรุ่งนี้หนูดีก็ไปประชุมนะเพราะดีเป็นคณะกรรมการรู้ป่าวว่าฉันอะเป็นคณะกรรมการของศูนย์วิปัสสนา
รู้รู้เธอส่งภาพมา อื ม
ธรรมธานีในกรุงเทพแล้วพรุ่งนี้ก็เป็นการประชุมกรรมการแล้ว
แล้วจะเปิดเมื่อไหร่แล้วไงแล้วไง
เปิดแล้วค่ะ
เนาะ
เปิดแล้วค่ะเปิดแล้วหลายๆศูนย์นะคะเปิดแล้วแต่ในอินเดียคือ cancel ถึงปลายปี แต่ในเมืองไทยเนี่ยเริ่มเปิดบ้างแล้วก็ถือว่าทำได้ดีมากเพราะว่าจะบอกว่าศูนย์วิปัสสนานอกเรื่องนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวหรือจะให้พี่หวานกินข้าวแล้วนะคะนั่นก็คือศูนย์วิปัสสนาธรรมธานีได้ลงทุนทำแอร์และเครื่องฟอกอากาศใหม่ทั้งหมดนะคะในงบประมาณอยู่ประมาณเกือบสี่ล้านบาท
โอ้
เพื่อทำให้ระบบอากาศอ่ะมันดีและปลอดภัยแล้วก็ในห้องวิปัสสนารวมลดจำนวนคนลงนะคะและมีเครื่องยิงฆ่าเชื้อตลอดเวลาและตอนกลางคืนก็คือฆ่าเชื้อมันจะมีตัวที่แบบฆ่าเชื้อห้องที่เป็นโอโซนก็คือฆ่าเชื้อจะมี
อืม ต้องนอนรวม
ไม่นอนรวมค่ะทุกคนจะมีห้องของตัวเองไป
อืมฆ่าเชื้อด้วยดีจังเลย
แล้วก็ฆ่าเชื้อในห้องวิปัสสนาเวลานั่งอยู่ก็จะมีการฆ่าเชื้ออะไรอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นก็เรียนเชิญได้นะคะก็ศูนย์ท่านอาจารย์โกเอนกาตอนนี้ก็เปิดแล้วนะคะพรุ่งนี้ดีก็ต้องไปนั่งวิปัสสนาร่วมกันแปดโมงถึงเก้าโมงเช้าคือก่อนประชุมอะเวลาประชุมคณะกรรมการก็นั่งวิปัสสนาร่วมกันหนึ่งชั่วโมง
อืม แต่มันช่วยจริงๆนะเรื่องใช่ใช่
มันช่วยมันช่วย เดี๋ยวจะชวนไปจะชวนไป
จริงๆค่ะ ไปไปไปเธอบอกฉันนะ
ใช่ไม่งั้นเดี๋ยวฉันพ้นทุกข์ไปคนเดียวเธอยัง
อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันไปด้วยกัน <laughs> อ๋อจะจะไปด้วยไปด้วย
วนเวียนในวัฏสังสารไม่ได้นะคะแบบว่าพ้นทุกข์ด้วยกันอะไรเงี้ย
ไม่ได้ต้องไปด้วยกัน คู่แฝด
นะคะใช่ไหมคะ
<laughs> โอเคเดี๋ยวก่อนทางทางร้านบอกว่า
อ่ะ อ่ะทางร้านบอกว่าอะไรคะ
แนะนำ มีพอดีมีกูโซมาคอมเมนต์บอกว่าเมนูแนะนำคือ Greek salad feta cheese feta cheese เป็น feta cheese วีแกน
โอ้โห
texture และรสชาติอร่อยไม่แพ้ feta cheese จากนมวัวเลยค่ะที่สำคัญทานแล้วไม่ต้องกังวลเรื่องฮอร์โมนจากปศุสัตว์และเรื่องสิวด้วยค่ะ
อ่าเห็นไหมคะ
แสดงว่าชีสเขาก็ไม่ก็อร่อยไม่แพ้กันเนาะ
อร่อยไม่แพ้จริงๆอ่ะเดายากมากว่ามันเป็นชีสอะไร เพราะว่าเขาจะใส่สิ่งที่เรียกว่า nutritional yeast ซึ่งตัวเนี้ยจะมี บี สิบสอง มีแบบ beta glucan มีอะไรที่ดี
อื มโอ้ยเห็นมาดีกว่าอีกอ่ะ
ดีกว่าในทุกมิติและที่สำคัญอร่อย
ใช่ อร่อย คือหนูจะบอกว่าถ้ากิน plant based เนี่ย เหมือนจะต้องปรับความคิดนิดนึงว่าอย่า expect อย่าหวังว่ามันจะรสเหมือนเป๊ะอะไรเงี้ยค่ะแบบว่าแบบสเต็กอะไรเงี้ยก็คือปรับว่าเป็นอาหารอีกแบบไปเลย อาจจะไม่ต้องคิดเลยว่าเป็นแบบ
อาหารอีกชนิดเลยแบบอาหารโปรตุเกสหรืออาหารแบบ
อีกชนิด ใช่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 
ตอนอยู่อเมริกาเราไปกินอาหารหนึ่งที่เป็นประเทศอะไรวะที่อาหารมาเป็นถาดอย่างเงี้ยหนูที่นั่งกินแล้วแบบเอามือจก
อู้ ของแอฟริกาสักอันหนึ่งอะ
ประเทศที่เหมือนกับแบบเอธิโอเปีย
ประเทศ เอธิโอเปียใช่ใช่ใช่
เอธิโอเปีย ไปกินอาหารเอธิโอเปียกันแบบ
ชอบปะ
เออก็จะเออตลกดีนะจริงก็อยากไปกินเองนะอยู่อเมริกาเราทำอะไรบ้าๆเนาะเยอะมาก
ใช่พวกเราชอบกินอาหารแปลกๆ I know ไม่คือชอบกินอะไรแปลกๆแล้วเมืองไทยก็อาหารอาหารเลบานอนหนูก็ชอบเมืองไทยก็มีใช่
จริงๆมีอาหารแปลกๆใช่ไหม ร้านเบรุตพูดแล้วอยากไปกินมาก ใช่เพราะแบบบอกวันนั้นบอกพี่โพแบบกรุงเบรุตโดนระเบิดแอมโมเนียมไนเตรตอะไรเงี้ย
I know เพื่อนหนูอยู่สี่คนอ่ะกระจกหน้าต่างแตกหมดเลยไม่เป็นไรแต่ไม่เป็นไรแต่เขาบอกกระจกแตกคือน่าสงสารมากนะคะ
ไม่เป็นไรใช่ไหมแต่เขาไม่เป็นไรใช่ไหม คือไปอ่านเหมือนแบบแอมโมเนียมไนเตรตเนี่ยคือรัฐไปยึดมาเป็นปีแล้วนะแล้วยึดแล้วก็แบบเหมือนยึดมาแล้วก็ไว้ที่ท่าเรือตรงนั้นอะเป็นปีแล้วอะ โดยที่พวกเราไม่รู้แล้วแบบจริงๆอะโดดีอะท่าเรือในกรุงเทพก็มีท่าเรือแบบสถานแบบมีท่าเรืออยู่ตรงนี้ไงตรงพระรามสี่เห็นไหมคะ
มีเหรอ โอ้ ใช่ใช่ใกล้
แบบด่วนท่าเรือเวลาไปตรงนั้นคือท่าเรือจริงๆนะมีน้ำจริงๆ
ๆแต่เขาไม่มีอะไรใช่ไหมหมายความว่าแต่ไม่มี
คือเวลาเอาจริงๆเวลานูเซสเข้ามาเนี่ยนูเซสพีโปรตีนจะเข้ามาที่ท่าเรือตรงเนี้ยแหละ
หรอเธอก็ไปรับเอง
แล้วดีเคยเข้าไปรับลูกเคยเข้าไปรับลูกอ่ะแล้วแบบเฮ้ยมีน้ำจริงๆแล้วมีเรือจริงๆแล้วมีเรือแบบเรือเรือรบเรือรบฝรั่งบางทีก็มาจอดแต่ว่าอยากถ่ายรูปหยิบกล้องขึ้นมาเจ้าหน้าที่วิ่งมาเลยแบบว่าไม่ให้ถ่ายรูป
จริงเหรอ ไม่ได้เหรอ อ๋อ
ไม่ให้ถ่ายรูปค่ะแต่ว่า
แต่แต่หนูเคยไปเพราะว่าไปไปไปบางกะเจ้า
อืมไปรับของเหรออ๋อแล้วเห็นมา
ใช่ไหมมันอยู่ตรงนั้นเลยอ่ะ
ไม่เป็นตรงนี้อันนี้อยู่ตรงเนี้ยด่วนท่าเรือ
ไม่เห็นเรือใช่ใช่ตรงนี้ตรงเนี้ยนิดเดียวใกล้มากนะใครจะไปนึกนะคะ
ใช่ ก็มันมันก็น่ากลัวนะเพราะว่าก็มีคำถามในใจตอนนี้เหมือนกันว่าตรงท่าเรือมีแอมโมเนียมไนเตรตไหมจ๊ะ
แต่มันก็ต้องผ่าน
หลอนป่ะ
ความปลอดภัยมีป้าเขาไม่ได้แบบพี่ใกล้มาก I know เป็นกิโลเลยอะโอเค
แต่นั่นคือเบรุตนะยังมีเลยอ่ะ อ่ะ ไกลละค่ะเรื่องไกลละค่ะกินข้าวค่ะกินข้าวค่ะ
อ่า มีคนบอกว่า
มีคนบอกว่าอะไรคะ
อาหาร gluten free มีไหมคะ
อาหาร gluten free มีค่ะ ก็เลือกได้เลยค่ะจะ gluten free จะจะเป็นอะไรยังไงก็บอกเขาได้บางคนก็แพ้กลูเตนแพ้ถั่วแพ้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็บอกเขาได้เลยทอดไม่ทอด oil free ไม่ oil free บอกได้หมด
อร่อยมากบางทีก็จะเห็นพวกเราสิงสถิตอยู่ตามมุมต่างๆนะคะก็แวะมาทักทายกัน
นะคะ ใช่ ก็เดินมาทางนะคะถ้าผมยาวๆแบบนี้นะคะนี่มันดูยากเหมือนกันนะหนวน
ใส่แว่น
ว่าคนไหนเป็นคนไหนอะ
จริงเหรอใครยาวกว่าตอนนี้หนอนว่าหนอนยาวกว่าแล้วไม่
ใช่หนวดยาวกว่าดีตัดออกไปแล้ว
คือจะบอกช่วงโควิดไม่ตัดผมไปแบบสี่สามเดือนว่ายาวมากตอนนี้ตัดแล้วนะคะ
ใช่ ช่วงโควิดเนี่ยค่ะไม่ได้ตัดชอบจังเลยพี่ดีแชร์แต่เรื่องดีๆมากค่ะเดี๋ยวจะคอยมาแชร์เรื่อย
เย้ พี่ดีมีเมนูไหนที่พี่ชอบอีกมั่งพี่ได้บอกคนก่อนไป
ๆมีเมนูไหนที่ชอบนี่ชอบที่ชอบที่สุดคือนี่ค่ะ vegetable noodle soup ชอบที่สุดเพราะมันเหมือนเฝอ เอาจริงมันเหมือนเฝอผักและเห็ดอันนี้หอมมากนะคะ
ใช่หอมมาก หนูชอบสเต็ก
มีเมนู gluten free ทั้งคาวและหวานเลยค่ะอ่ะเขามาตอบแล้วค่ะมีเมนูกูโซบอกมีเมนู gluten free ทั้งคาวและหวานอ่ะคุณเกรซบอกกำลังหาวันไปวิปัสสนาเดือนหน้าค่ะจะตรงกับคอร์สออนไลน์พี่ดีไหมคะจะได้ plan ไปช่วงตุลาแทนเอางี้ค่ะทักมาบอกพี่ถ้าหนูจองวันวิปัสสนาได้เดี๋ยวเราก็มาเลื่อนกันอะไรกันได้หมดเพราะว่าวันของเดียยังหลวมๆนิดนึงเนื่องจากช่วงนี้งานยุ่งมากแล้วอยากมีเวลานั่งเฝ้าคลาสทั้งเดือนนะคะใครจะสมัครวิปัสสนาเชิญได้เลยเพิ่งทานมื้อแรกของวันตอน สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ ทำ ไอ เอฟ กับพี่หนูดีทุกเพจฉันทำไอเอฟเยอะมาก
หนอนด้วยหนอนด้วยหนอนก็ทำวันนี้
เนาะโอเคเลยค่ะเดี๋ยวนี้จะไปดับไลฟ์ให้พี่หวานเป็นคนลานะคะหนูดีจะไป
จริงเหรอโอเคโอเค
อ่ะอ่ะอ่ะ
ขอบคุณมากนะคะแวะมาเมามอย
มีการเอาอันนี้ ใช่เดี๋ยวต้องแวะมาเมาท์มอยกันอีกยังไงก็เรียนเชิญนะคะที่ร้าน
แล้วเดี๋ยวเจอกันอีก
Goodsouls Kitchen นะคะแล้วถ้าใครชอบกระเป๋าพี่หวานก็เชิญได้เลย
สวัสดีค่ะ <laughs> แวะมาทักทายกันนะคะ
อ่าให้พี่หวานสวัสดีสวยๆงามๆแบบนางสาวไทย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe ช่อง Noodee Brainworks และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับ